หลอนเลยเจนนี่ ปาหนันเพิ่งหายจากโควิดขึ้นเครื่องบินเจอคนไอไม่ใส่แมสเพิ่งหายจากโควิดได้ไม่นานล่าสุดมีเหตุการณ์ทำให้เจนนี่ ปาหนันเป็นกังวลอีกแล้วหลังเดินทางโดยเครื่องบินกลับจากอุดรธานีและได้อยู่ใกล้ชิดกับคนที่ไม่ใส่แมสและไอมาตลอดการเดินทางโดยเธอได้มีการโพสต์ข้อความเล่าเรื่องราวผ่านทางเฟซบุ๊กว่านั่งเครื่องกลับจากอุดรที่นั่งแถวเดียวกันติดหน้าต่างข้างหลังเป็นพระไอตลอดทั้งเที่ยวบินข้างหน้าเป็นคุณลุงนั่งถอดแมสมาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้มารู้ตอนเครื่องจะลงแอร์เดินตรวจและเห็นเลยบอกให้สวมด้วยค่ะหลอนป่ะแฮชแท็กไม่มีอะไรหรอกแฮชแท็กบ้าแฮชแท็กแกคิดมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ